รอบหลังครับท่านผู้ชมครับ รอบแรกผ่านไปแล้วครับ สภ.บางพลีเจอกับ สโมสร ที โอ เอ ครับรอบแรก อ่าบางพลีครึ่งแรกนำไปสองต่อศูนย์นะครับ
ใครเข้ากองหน้าไปเป็นประตูวะเนี่ยสวัสดีครับท่าน
ตอนนี้บางพลีเปลี่ยนเอาชุดชุดสองลงครับ ให้ชุดแรกพักก่อนครับเหนื่อยครับเนี่ยโอ๊ต เหนื่อยไหม โอ๊ตเล่นบอลเอาจริงเอาจังมาก สีหน้าแบบเอาจริงเอาจังมากเลย วิ่งเป็นวิ่ง สโมสรทีโอเอฟิตมากครับแต่ละคน จ่ายบอลแบบ ขาต่อขาเลยครับเนี่ยครับ สายตาแบบเนี่ยดูครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังทำ ยังทำประตูไม่ได้ครับ เพราะว่าหลังเราค่อนข้างดีครับดี ขาดสารวัตรเอคนหนึ่งครับ แล้วก็ หมวดสงกรานต์ นะครับ ผู้รักษาประตูก็อ่านเกมขาดเหมือนกันครับอ่านเกมขาด วันนี้ให้น้องคิมมา วันนี้มาสอบสัมภาษณ์ครับเลยให้มาเล่นดู ให้มาเล่นดู นี่ครับ ใส่เสื้อเบอร์สี่สามของลุงครับ นี่ วิ่งครับเขาวิ่งตลอดครับเด็ก เอ้ย
อย่าน้องชื่ออะไรไม่เป็นไรไปได้เฮ้ยกางเกงก็เตรียมหลุดไป สารวัตร
เออ
ออกมาใกล้ไป
เจ็บเจ็บ เกมเบอร์ห้าเก้า ไอเกมนี้มันเป็นสไตล์หรือไงเกมมันต้องหลุดตูด โค้ช มันไม่มีตังค์ซื้อกางเกงหรือไงเนี่ยเบอร์ห้าเก้า วิ่งวิ่งไปมันต้องถกกางเกงขึ้นเนี่ย ได้ไหม ต้องให้มันเรียนเก่งๆมาเลือกลงบางพีนะ น่าส่งบอลให้เขา
แม่งเลย ชมไม่ได้เลย เจอเราอะ ลงที่ไหนอะน้องลงที่ไหน
ยังครับเพิ่งสอบได้ครับ ต้องไปเรียนก่อนครับ โอเคครับ คิมครับคิมธีรวุฒิจาตูมครับ มิกครับมิกมิกได้บอลมาแล้ว อืมอืม เบน เขาเล่นบอลไต่เส้น สโมสรนะครับ ที โอ เอ ครับเล่นดีมาก เล่นดีมากครับ
คุณนามสกุลจาตูมจัง
เป็นไงผมครับ ผมไง ผมมาขึ้นศาลบ่อย
ว่าดิ
ผมพันตำรวจโทสุนทราภรณ์จาตุมขึ้นศาลบ่อยครับ
เออเออเออ
ชอบแซวหน้าบัลลังก์ใครสวยไม่ได้เลยแซวอย่างนั้นแหละ ครับ ขอโทษหน่อยเจมส์ขอโทษหน่อย อ่าโอเค หมวดเข้ม เขาวิ่งตลอดเลย โค้ช ที โอ เอ นี่เขาวิ่งตลอดเลยนะ เขาวิ่งตลอด
เขาวิ่งตลอดเขาเคลื่อนที่เป็น
ใช่
เขาไม่ได้วิ่งอย่างอย่างเราเขาเคลื่อนที่เป็น
ใช่ เป็นทีมด้วยขึ้นลงเป็นทีม เราก็ไม่แน่นะโค้ชถ้ามาซ้อมบ่อยๆก็เก่งแล้วนะ ดีครับ โอ้โห อุ้ย บอลทางบอลหลังเราดีมาก ไอ้คิมมันเล่นบอลมันยกไม้ยกมืออะไรคนเดียว มันยกตลอดเวลาเลยเอายกยกอ๋อ ยก อ๋อคุยกับพี่เจมส์เขา ประตูอ่านเกมขาดอย่างนี้ประตูขาด น้องในงานเกมขาด อุ้ย ชนกันนิดนึงครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมามา เจมมันทำทางบอลดี อืม มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาทางซ้ายบ้าง
บางอย่างเราก็ต้องพูด
เจมไปเจมไปเจมเจมไปเจม
บางอย่างเราก็ต้องพูด พูดปลุกใจนักกีฬาเรา
ใช่ครับใช่โอ้โหอุ้ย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 
เพื่อให้เขาได้อยากชนะอยากอยากเอาชนะ
อุ้ย
ให้เขาอยากเอาชนะนักกีฬาเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับต้องมีบ้าง
ไม่เป็นไรเจมไม่เป็นไร <laughs>
ว้าว
ขอโทษแทนน้องด้วยครับ
โอ้ยเขาบอกเตะกูหลายดอกแล้ว
อ๋อ บอลมันทำให้ร่างกายแข็งแรงจริงนะคุณนะ ดูดิ ตำรวจไล่จับผู้ร้ายสบายๆเลยนะ เนี่ยเล่นบอลเงี้ย
คือเราเล่นกับเด็กมหาลัย เราไม่ได้แรงปะทะพวกนี้ไงครับ
ใช่ครับ
เราไม่ได้ถูกการบีบพื้นที่เข้าหาวิธีการ
ใช่ ใช่ครับ
พอเล่นแบบเนี้ย เราเราเราจะต้องถูกฝึกแล้วว่าเอ้าเฮียเขาเข้าไวเขาจ่ายแม่นเราพลาดไม่ได้
ครับใช่ครับ
คือความเซฟของตัวเองมันต้องเกิดขึ้นความละเอียดมันต้องเกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
สภาพจิตใจก่อนลงต้องฮึกเหิมแล้วเฮียเขาเก่งกว่าเว้ยต้องเอาเว้ย
ครับ
นี่ไปเล่นบอลดูถูกคู่ต่อสู้ตลอดเวลาไปคิดว่ามันไม่มีอะไรมันไม่ใช่
ครับ
ซ้อมก็คือซ้อม ซ้อมมาให้ได้ยังไงแข่งกันไปอย่างนั้น เพราะเวลาเขาเข้าเนี่ยเขาแข็งแรงเขาไม่ได้เข้าแรงนะเขาแข็งแรง
ครับ ครับ
มันเลยทำให้เราดูรู้สึกว่า มันดูจริงจังนี่แหละเขาเรียกฟุตบอลมันต้องเป็นอย่างนี้ สู้ด้วยความมันคัดแบ็ค
เอาเอารออะไร
เดินขึ้นมาดิ
เอ้ยเออเอ้ยยกมือดิยกมือดิ
ไปชะลอดิ
ยกหันหน้ามานี่หน่อย เฮ้ยหันหน้ามาหากล้องหน่อยเออ แจ๋ว
เรียกอย่าไปชะลอเรียกต้องวิ่งมา
<laughs> นำไปครับตอนนี้นำบางพีนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับ เล่นกับสโมสร TOA ครับเขาเล่นดีมากครับแต่ว่า ไม่รู้เขา ไม่ทำประตูหรือหรือเปล่าเขาอ่อยไหมครับ ไม่อ่อยนะ ไม่อ่อยนะอ๋อเขาไม่อ่อยครับโค้ชบอกว่าเขาไม่อ่อย แต่จังหวะทำประตูก็ยังไม่ได้หลังเราดีครับ
ตัวจริงเขาอยู่นู่นหมดแล้วข้างสนามหมดแล้ว
อ๋อครับ อ๋อ
ในกองหน้าเขาเป็นประตูนี่
อ๋อ
เดี๋ยวไหนบอลตกนั่นแหละถูกต้องเดินมา cover หน่อยสารวัตร พี่เข้มเดินหน่อยสิบอลลุก สารวัตรลง แกแม่กับ ถ้าจ่ายอะไรเมื่อกี้ กับพื้น
หนึ่งต่อสามครับสวยๆครับลูกนี้ก็ทำสวยครับ เก่งครับ ก็ตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งประตูต่อสาม นาทีที่สิบสองครับ ของครึ่งหลัง แต่เราก็เล่นดีครับเขาเขาเล่นดีมากเราก็เล่นดีใช่ไหมโค้ช เขาเล่นดีมากเราก็เล่นดี
ใช่เราตั้งใจ
นะ เราตั้งใจครับ นี่เราชุดสองครับชุดสองไปเขา เนี่ยชุดหนึ่งมาพักครับเนี่ยพัก เจ็บปะกุ้ง
ป่าป่าครับ
คิมครับน้องคิม น้องคิมครับวันนี้ได้มาเล่นกับทีมบางพี นี่มาสอบสัมภาษณ์ครับ
ถ้าเราเป็นผมบอกว่า น้องเขาไม่มีตัวหลีกมาด้วยหกเจ็ดคน เราก็จะไม่สนใจไม่ตั้งใจ
เอ๊ะลานคิมผมก็ไล่บอลดีนะโค้ช นะ
เล่นดีเล่นดี รู้ตำแหน่ง
ครับครับ มาเสริมบางพีได้นะอย่างเงี้ยนะ ต้องให้ตั้งใจเรียนแล้วล่ะ
เขาลงเมืองก่อนหรือเปล่าเมือง ทำไมว่างเยอะจังเลย ปีนี้
แล้วแต่ตำแหน่งไปครับไม่แน่
อ๋อ
เกษียณ บางพีก็มันมีเกษียณทุกโรงพักครับ
ปีนี้ของเราใครครับ
ปีนี้ของเรา น่าจะมีมิกมาแล้วครับดูมิกก่อนครับ โอ้ เดเดเด ไม่ไม่ไม่ วิ่งหาบอลใหม่
มันวิ่งลำบากเพราะกางเกงมันหรือเปล่าหลานสารวัตรเนี่ย
อืม ใช่ไหม
มันจะดึงกางเกงลงต่ำ
มันมีสองคนอ่ะต้องดึงเกงตลอดเวลาเลยมันเป็นยังไง
เออ มาดิวะ
มันไอ้แคมไอ้ไอ้เจมคนหนึ่งไอ้คิมคนหนึ่ง มันเป็นยังไงอ่ะต้องมาสัมภาษณ์หน่อย
ดึงอย่างไอเจมส์นะเออจบจบไป
ใช่ ไอ้เจมคนหนึ่ง หรือมันเป็นสไตล์
นั่นน่ะสิโหลดตูดกันอยู่นั่นน่ะแต่ละคน
อะไรที่เด็กยี่สิบหกปีอ่ะ อันนั้นมันชอบดึงรถอุ้ย
เสาแรกเรียบร้อยโดนประนีประนอม
โอ้ สองประตู ต่อสามครับขอเอาแล้วครับ สามประตูต่อสองครับ นาทีที่สิบสี่ครึ่งครับ สโมสร ที โอ เอ ตามเสมอตาม ตามบางพีอยู่สองประตูต่อสามนะครับท่านผู้ชม ของครึ่งหลังครับ เอาไหมครับ ถือว่าเล่นดีทั้งคู่ครับสูสี แต่ว่าการจ่ายบอลการเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ย ที โอ เอ เห็น เล่นดีมากครับเห็นได้ชัดมากเล่นดี สามเท่าครับท่านผู้ชม
เครื่องเขาติดแล้ว
สามเท่าครับ
เครื่องเขาติดแล้ว
สามเท่า
เครื่องเขาติดแล้ว
สามเท่าครับ ครับสามเท่าแล้วครับ เบรกยังไงครับเรียกมาครับ พักกินน้ำ นาทีที่สิบห้าครึ่งครับ สโมสร TOA ตีเสมอบางพี สามประตูต่อสามครับ ตัวจริงเรายังพักอยู่ครับเนี่ยตัวจริงเรายังพักอยู่ครับเนี่ย พักอยู่นี่ โอเคครับ สามประตูต่อสามครับ จริงๆทีมเราพลาดทำประตูหลายลูกนะสองสามลูก ต้องคมคมกว่านี้หน่อยนะ ล็อกบอล วันที่สิบห้านี้เราจะไปดูสภ.คลองด่านกับบางปูครับ ของเราจะเจอกับคลองด่านกับ
บางพีน้อย
เป็งวันที่
เป็นกับบางพีน้อย
อ่ะ อาเป็งกับบางพีน้อยอ่าใช่แก้ไขครับ
กับบางปู
เป็งกับบางพีน้อยในวันที่ยี่สิบสี่เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ นาทีที่สิบเจ็ด ของการแข่งขันครึ่งหลังสภ.บางพีพบกับเจมาแล้วครับเจมได้บอลแล้ว อืม อุ้ย โอ้ มีสปีดลูกนี้ คิมครับคิม
สวยใช้ก้อยกูว่าแล้ว
อืม คิมคิม อืม ใจดีเว้ย ใจดีเว้ยคิมใจดีเว้ย น้องคิมใจดีเว้ย
ดูเข้มกระสักเข้มกระสัก ปล่อยเข้มกับหมวดศักดิ์
อื ม เจ็บเจ็บคิมเจ็บ คิมเจ็บคิมเจ็บ
ปั๊มบอลปั๊มบอล ฟ้องฟ้องมีฟ้องกรรมการด้วยฟ้องกรรมการด้วย มีฟ้องกรรมการด้วย
ยันยันยัน
ของใครเจม ไม่ใครจะไม่กล้ารับ
รับเลยครับรับเลยครับ
ถ้ามีคนโทรมาเหรอ
ยัง เขาเตะบอลยังไม่เลิกครับรับเลยครับ
ฮัลโหลครับ
เจมยังเตะบอลไม่เลิกครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยลูกนี้
ฮัลโหลครับตอนนี้น้องเจมส์เตะบอลอยู่ครับ
อืม
ฮัลโหลครับ เจมส์ลงอยู่ในสนามอยู่ครับตอนนี้ เจมส์เตะบอลอยู่ในสนามครับ เจมส์เจมส์ให้รับโทรศัพท์แล้วให้แจ้งว่าเจมส์เตะบอลอยู่
อืม
ครับผม ครับครับครับ
นี่กลุ่มนี้เฟซบุ๊ก